ดูมุมนี้ และ เป็นไง
สามสองตัวสามตัว
เฮ้ยสองสามตัวท่านผู้ชม ไอ้ไอ้เนี้ย มันไม่ธรรมดาจริงๆ เอ้ยสามตัว
สามตัว
เฮ้ย นี่นี่นี่ เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ หลังนี้เมื่อคืนเข้าตัวใหญ่นะครับ เอ้า มันจะออกได้เลยท่านผู้ชม ดูครับเนี่ย หัวปลาออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ย โอ้น่าจะออกได้ครับตัวนี้ โอ้เสียดายครับ ตัวนี้น่าออกคืนครับ หัวปลาก็เด้นออกมาอยู่ข้างนอกเลยฮะ อืม ตัวนี้ออกคืนครับ ว่า มันลุ้นหนึ่ง หลังนี้ครับ เมื่อคืนไม่เข้าเลยครับหลังนี้ เข้าไหม อ๋อไม่มีตัวเลย แปลกจังเลยครับท่านผู้ชม เอ๊ะแต่เหยื่อหมดเกลี้ยงเลยฮะ โอ้ยเปิด นี่ท่านผู้ชมเรียบร้อยเลย โอ้โห บ้าแล้ว ไม่เหยื่อหมด โอ้โห ลิ้นเปิดเลย โอ้ ตัวใหญ่ครับแถวนี้ กบเยอะ กบหลายตัวฮะ เมื่อคืนที่โดน ตรงนั้นก็เกือบหลุดเหมือนกันนะ พลาดเลยฮะตรงนี้ ตรงนี้มีหลายตัว น่าจะเข้าหลายตัวช่วยกันดันออก เสียดายครับ สองหลังศูนย์เลย ยังไม่ได้กบสักตัวเลยนะนี่ตอนเช้านี่ ออกหมดเลย สองหลังตรงนี้ออกหมดเลยครับต้องสองหลังเลย ปิ้นออกหมดเลย โอ้ เสียดายครับเสียดายเดี๋ยววันหลังมาแก้มือใหม่ครับ เอ้ข้างหน้าเนี่ยนั่นแหละ ดักไว้เมื่อคืนนะครับตัวนี้ สองหลังนี้ปีนออกหมดเลย และ
ดูดู
โดนเนี่ย เออต้องเป็นอย่างนี้ไหม ผมมีกำลังใจเนี่ยโอ้โห รอบสิบหลังเลยยังไม่โดนสักตัวเลยครับ ปิ้นออกสองหลัง อะไรเนี่ย
เดี๋ยวบอก
<laughs> ที่จะไปหาจกเลยเอานั่นดีนะได้คน สองตัวเลยท่านผู้ชม
นี่เปียว เลือดหน่อยเดียวเห็นไป
ดีจับทัน <laughs> นี่จับยังไง เอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละ ไม่ต้องเอาเอาเอามือเข้าไปข้างในนั้นเยอะ เอาแค่นี้พอนี่ รอแค่นี้ นี่เอาเอาแค่มือเราเออเอามือเราแค่นี้แล้วก็งับมันเอา สองแต้ม รอบเป็นสิบหลังเลยสองแต้ม นี่ดักใหม่ครับเมื่อคืน ดักตอน ประมาณสี่ทุ่ม เมื่อคืน ลุ้นเอาตรงนี้เข้าไหม เข้าไหม
เงียบ
เงียบ เอ้า
โดนโดน
โดดอยู่โดดอยู่เอ้ยอย่าหาว่าไป
เอ้ยหมดเลย
<laughs> ฮะ
หมด
หมด กี่ตัวตัวเดียว
หมดขึ้น
และ หัวปลาออกก่อน <laughs> มับมับ
มามา
เออ และ สามแต้มท่านผู้ชมสามแต้มครับ จุดไหนที่มันเข้าแล้วเมื่อคืนมันไม่เข้าอีกนะครับอันนี้เป็นจุดใหม่ที่มันยังไม่เข้านะ ไอ้สองอันนี้ก็ ระเบิดไปแล้วเรียบร้อยลิ้นเปิดเลย อันนี้ข้างหน้านี่ เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ตัวลิ้นเปิด ยังไงเงียบจ่อย เงียบจ่อยเลยตอนนี้ ทำเลดีนะตรงนี้
อืม
น่าเข้ามา แต่ยังว่ามันไม่มีกบโดดมันไม่มีเขา ข้างในอันนึง มันรอยหนูกัดป่ะ
มามีรถหนูอยู่
อืม มาลุ้นกันตรงนี้ครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ใส่ซาซะไปเลยเมื่อคืน เงียบจ้อย โอ้ นั่นไม่มีตัวโดดเลยนะท่านผู้ชม มีอยู่สามจุดข้างหน้า ที่ลุ้นนะฮะ ข้างหน้านี่ไม่ลุ้น มันมีโดดอยู่เมื่อคืน ตอนแรกกะว่าจะใส่อยู่ข้างนอก เลยย้ายไปใส่อยู่ข้างใน โอ้โห
มันหาอะไรกิน
รอยหนูนะนี่
อืม
โอ้มีหนูตัวนี้ท่านผู้ชม มีหนูฮะ หนูแทะกินเมื่อคืนเนี่ยสุดๆเลย เป็นยัง
แล้วมันหลากหัวปลาออกมากินวะ
ฮะ
แล้วมันหลากหัวปลาออกมากิน
ออกมาข้างนอกเลยนี่ อ่ะเธอ เอาคือมันออกได้วะ
นี่วะ
โอ้ เออ อืม สงสัยมันเข้าไม่สุดตัวอ่ะ มันเข้าไปไม่หมดน่ะ
อืม
แล้วมันก็ลากออกมาถอยออกหลังออกมา โอ้ เป็นลักษณะนี้สองสองหลังเหรอ
อืม
หัวเปล่าอยู่ข้างนอก ตรงนี้รุ่น
รอยหนู
ฮะ
รอยหนูเหรอ
รุ่นหนู อาจจะมีลุ้น เนี่ยรอยหนู รอยหนูรอยกระโหลก
ก็ออกทำไมวะ
จักจะทำอะไรด้วย ไม่รู้จะอ้อมทำไม นี่ตัวนี้นี่ มีลุ้นสองหลังหลังเมื่อกี้เอาหัวเปล่าไปเก็บข้างนอกกับตรงนี้ครับ ตรงนี้ยังไงผมว่ายังไงก็มีตัวเอา กระโดดลงไปแล้ว มุดนี่ขวามือ ดูมุมนี้ และ ยังไง
สามสองตัวสามตัว
เฮ้ยสองสามตัวท่านผู้ชม ไอ้อันเนี้ย มันไม่ธรรมดาจริงๆ ไอ้สามตัว
สามตัว
เฮ้ย นี่นี่นี่ บอกแล้วว่าตรงนี้ต้องมี
ไอ้พวกปิ่นปิ่นยังไงวะ
มันดันออกตัวมันใหญ่เต็มรอบเลยมันดันออกดันออกตัวใหญ่ที่โดนเมื่อคืนน่ะโอ้โหแรงมันเยอะมาก
มันต้องตัวใหญ่คันเนาะ กระโดดจุ่มนี่เลยกู
<coughs> มันโดดนี่แหละมันแล้วมันเอามันเอาตีถีบ ถีบแล้วมันดันออกดันออกดันออกแรงเยอะตัวใหญ่ ตัวน้อยอย่างงี้ดันไม่ออกดอก เอาละครับท่านผู้ชม ตอนเช้าได้น้อย ยังไงยังเพราะว่าผมดักเพิ่มอีกเมื่อคืนอีกประมาณสิบสองหลัง หลั <laughs> งลุ้นกันยาวๆ แล้วก็มีมุม ข้างหลังข้างหลังพันเต้ตรงนี้อีกกันหนึ่งนะครับ ตรงนั้นก็จ่อเข้าเมื่อคืนหลายตัว เข้าสองตัวเมื่อคืน เราไปลุ้นกันต่อครับ หลุดไปหลายหลังครับ ไป อาจจะเป็นกับเมื่อคืนฝนตกด้วยมันอาจจะออกไปข้างนอก ฟ้าร้องฟ้าลงเมื่อคืน ตรงนี้ครับก็มีลุ้นอีกเมื่อคืนเข้าแล้วสอง เดี๋ยวมันจะเข้าอีกหรือเปล่านะ เงียบเงียบอ่ะ เงียบ
เงียบ
เอา แสดงว่ามันตื่น เมื่อคืนเข้าตรงนี้สองตัว แล้วก็มีรอบข้างอีกหลายตัวที่มันโดดลง ก็เลยลุ้น ผิดคาดเลย ไปลุ้นต่อครับตรงสระ ตรงสระโดนตัวใหญ่เมื่อคืน ถ้าไม่ยามเมื่อคืนน่าจะรอบระเบิดเพราะเต็มรอบอาญาเลย นี่ เมื่อคืนเข้าตัวใหญ่ครับตัวนี้ ไม่รู้จะมีตัวไหม อันนี้อยู่นี่นี่
เห็นวะ
นี่นี่
เงียบ
เงียบ <laughs> ไม่อยากได้ยินคำนี้เลยเงียบเลยจังเลย
หมดเขาเลย
หมดเขา เดี๋ยวเขาไปล้างนู่นเลย กินค่อนข้างใช้ได้ นี่พันเต้บอกว่าตัวหนึ่งครับตัวนี้ พันเต้ดักเองนะนี่กบวัยรุ่น อ๋อตัวสวยครับตัวสวย ตัวสวยครับ ก็ยังมีลุ้นกันต่อนะครับประมาณห้าหกหลังนะ ตรงนี้หรือเปล่าลองดูสิ เงียบจ่อยไม่เข้าเลยครับ ตรงนี้มันโดดเข้ามาคืนก็เลย ลงไปใส่ ทางชัดมาก ไปท่านผู้ชม เฮ้ย ตัวสวยครับตัวสวย ไม่ยอมลง เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เกือบหลุด นี่ครับผม โดดออกจากข้างนอก ทำไมมันตะแคงงั้นล่ะ มันออกได้นี่ เออทำไมมันตะแคงงั้น
มันก็ตัวใหญ่
มันออกได้นะผู้ชม เหยื่อเยอะนั่นน่ะใส่นะ
นี่
เออ โดดจากข้างนอก ออกมันออกได้แน่นอน ไม่คิดว่ามันออกได้วะ
นี่ไม่เปิดเลย
ลิ้นมันสั่นนะมันมันน่าจะ ยกขึ้นน่ะ
อืม
โอ้เสียดาย
ตัวใหญ่
เสียดายเสียดาย ไหมรุ่นไหมรุ่นไหม นก เนี่ยหลังสองหลังสุดท้าย
ที่ฟาด
สองหลังสุดท้าย น่าจะเหลือประมาณสามหลังแหละผมจำไม่ได้ ไล่ต้องมึงนั่น ใช่ไหม
เงียบ
เอาเงียบจอยเออสั่น
เออ
อย่างดีเนาะตรงนี้เนาะ
เนาะ
อืม
ทำดี
เมื่อคืนเห็นมันกระโดดอยู่นะตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น มันอาจจะเข่าไม่เข่าอ้าวเหยื่อบดนั่น มันออกเลยนั่นน่ะ
สงสัย
เออคือมันออกได้วะ
มองได้หนึ่ง
โอ้ ออกได้เฉยวะ อ้าวมันออกได้ไง จริงๆสงสัยมันจะยกขึ้น ลิ้นน่าจะสั้นเกินไปนะผมว่านะ มันน่าจะยกขึ้นได้เลย เอ้า นั่นรอ ดูอีกอันหนึ่งครับ หลุดหลายตัว นู่น หมดแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวไปตามหาหลังที่ ลืม น่าจะอยู่หลังแรก มีตัว เอา เขียดเขา <laughs> เขียดเขา กระโดดตัวใหญ่เมื่อคืนนี่ อ่า ตอนเช้า พอได้ลุ้นนิดหน่อย ไม่ไม่เป็นไปตามคาดเลยหลุดออกหมดเลยกบ เข้าแต่เปิดได้งงมากเลยออกไงวะ ดินก็ปกติ เดี๋ยวไปดูหลังที่ คิดว่ามันน่าจะเลยไปแล้วน่าจะเป็นหลังแรก ดูท่านผู้ชมหลังแรก หลังแรกที่ดักไว้ตอนเมื่อคืนนะ มันอยู่ตรงไหนอ๋อผมจำไม่ได้ โอ้นี่นี่ นี่นี่น่าจะอยู่ตรงนี้ มันจะมีกบใหญ่กระโดดอยู่ข้างหน้า ฝั่งตรงข้าม เผื่อมันจะมาข้ามมาฝั่งนี้มาไหม โอ้ยเงียบจ่อยเลย มันมีกบอยู่ฝั่งนู้น ตัวใหญ่มาก ดักไว้ฝั่งนี้เผื่อจะมีตัวแต่ก็ ไม่มีตัวโอ้ยมดเข่านี่เอง โอ้ยมดเข่ามดเข่ามดเข่า มดดำมดดำ มดเข่า กบเลยมันมีเข่า เออหมดเต็ม วันนั้นมาแกมือใหม่ครับยังไม่ยอมแพ้ สรุปได้เพิ่มมาอีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว อันนี้ขาด ไป แต่เพิ่มมาอีกหกตัวอันเก่าสิบห้ายี่สิบเอ็ดตัวครับ เดี๋ยว ไปดู ข้างหน้า แต้มรวม ข้างหน้ามัน มันไป ตาย
เอาไหม นี่กี่นะ
ไม่ตายไม่ได้ สามตัวสี่ตัวตายเลย
โอ้ หัวแบบ
มันอัดกัน
อืม หัวถลอกมันเลย
แล้วก็ตายแล้วเหรอเหรอ นี่ครับท่านผู้ชมผลงานนะครับวันนี้ ใส่ลอบกบครับ หยิบสามแต้มครับกบตัวใหญ่ๆครับสวยๆเลย หลอดออกเยอะเกินครับ ลิ้นปิ้นหมดเลย ลิ้นรอบมันกดมันมัน ออกไงไม่รู้ พอได้กินครับผม งงว่าทำไมมันตายวะ